ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของทางรายการนะคะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะเราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะเพื่อไปตามดูการประกาศรับรองของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งต่อสสเนี่ยนะคะทั้งระบบเขตและระบบบัญชีรายชื่อซึ่งตามกำหนดการแล้วเนี่ยนะคะทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นประกาศเอาไว้ว่าจะมีการประกาศรับรองในวันนี้เนี่ยนะคะความเคลื่อนไหวจะเป็นอย่างไรไปตามกันกับผู้สื่อข่าวของเราที่ประจำอยู่ที่นั่นค่ะคุณธนชัยแสงจันทร์นะคะสวัสดีค่ะคุณธนชัยคะ
ครับสวัสดีครับคุณบุรดมครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรออกมาบ้างคะ
การประชุมของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับยังไม่มีผลสรุปออกมาผลสรุปอย่างเป็นทางการออกมานะครับ
ค่ะ อืม
โดยการประชุมของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเนี่ยครับในช่วงเช้าได้มีนายสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการกรรมการการเลือกตั้งออกมาเปิดเผยว่ากกตได้ประชุมเรื่องขับร้องคัดค้านที่ส่งมายังกกตโดยยังไม่มีการพิจารณาถึงการประกาศรับรองผลสสครับ
ค่ะ
กระทั่งเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับกกตก็เริ่มประชุมอีกครั้งซึ่งวาระการประชุมยังคงเป็นการตรวจสอบเรื่องร้องเรียนคัดค้านการเลือก ขอโทษครับเรื่องร้องเรียนคัดค้านการเลือกตั้งโดยการตรวจสอบยังไม่มีความแน่ชัดว่าจะสามารถประกาศรับรองสสในวันนี้ได้จำนวนเท่าใดนะครับ
อืม ค่ะก็คือสรุปแล้วตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวทั้งในประเด็นเรื่องของการร้องคัดค้านและประเด็นเรื่องของการประกาศรับรองสสใช่ไหมคะ
ใช่ครับขณะเดียวกันที่ประชุมก็ได้พิจารณาเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกรณีผัดหมี่โคราชระหว่างการลงพื้นที่หาเสียงที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งกกตก็ได้ทำการลงมติแล้วแต่อยู่ระหว่างการรวบรวมผลมติซึ่งก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ครับ
อืม ค่ะคิดว่าวันนี้นะคะจะมีการประกาศรับรองสสทั้งระบบบัญชีรายชื่อและระบบเขตออกมาไหมคะ
ครับตามคิดว่าวันนี้น่าจะมีสรุปออกมานะครับเพราะว่าตามกรอบระยะเวลาในการรับรองสสเนี่ยมีมีกำหนดได้กำหนดไว้ในเจ็ดวันนะครับซึ่งวันนี้ยังไงกกตทั้งห้าท่านก็ต้องออกมาออกรับรองการเป็นสสของของผู้ได้รับเลือกครับ
อืม ค่ะเท่าที่ทราบเนี่ยนะคะเป็นรายงานความเคลื่อนไหวออกมาเนี่ยคิดว่าจะมีการประกาศรับรองครบทั้ง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนหรือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนสสที่มีอยู่ไหมคะ
ครับโดย เอ่อ ทางนี้นะครับเอ ทางนี้นะครับมีมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสำนักงานกรรมการการเลือกตั้งนะครับได้ออกมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่าการรับรองในวันนี้ไม่น่าจะถึง
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งการรับรองน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบห้า คนเพราะว่าอีก
สี่ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้า คนที่เหลือเนี่ยครับยังมียังมีเรื่องร้องคัดค้านอยู่ครับผม
อืมค่ะทีนี้บรรยากาศนะคะรอบๆกกต.เห็นวันนี้มีบรรดาคนเสื้อแดงไปที่นั่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับด้านกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับประมาณร้อยคนเนี่ยได้เดินทางมายังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเพื่อเพื่อลุ้นการประกาศรับรองสสโดยเฉพาะนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคนเสื้อแดงนะครับว่าจะได้เป็นสสหรือไม่จนกระทั่งเวลาประมาณ
ค่ะ อืม
สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับกลุ่มคนเสื้อแดงได้มารวมตัวกันที่ประตูทางเข้าสำนักงานกกต.ชั้นสองนะครับแล้วร้องเพลงและตะโกนว่าปล่อยตัวจตุพรปล่อยตัวจตุพรก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับไปแต่ในขณะนี้ก็ยังก็ไม่มีกลุ่มคนเสื้อแดงอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ คือในขณะนี้เนี่ยนะคะสลายกันไปหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เอาละนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับส่วนการแถลงรับรองสสของกกตยังคงไม่มีไม่มีอย่างเป็นทางการครับหากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบอีกครั้งครับคุณ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะนั่นก็เป็นคุณธนชัยแสงจันทร์ละค่ะผู้สื่อข่าวทีนิวส์ของเราเนี่ยนะคะทีนี้เราจะไปตามกันต่อแล้วค่ะก็ไปถึงเรื่องของบทบาทของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งกันบ้างเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับทางรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะคะผู้อำนวยการศูนย์วิจัยนะคะและติดตามนโยบายภาครัฐมหาวิทยาลัยศรีปทุมละค่ะก็จะไปพูดคุยนะคะถึงมุมมองและความเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะในส่วนหน้าที่การทำงานและบทบาทของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งในขณะนี้ดูจะได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างสูงเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นในมุมมองของทางรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนั้นจะมองว่าอย่างไรนะคะในช่วงนี้เรากำลังต่อสายที่จะไปพูดคุยกับทางอาจารย์กันอยู่แล้วค่ะว่าจะมีท่าทีกันออกมาอย่างไรนะคะหลังจากที่วันนี้ตามกำหนดการแล้วนะคะก็จะมีการประกาศรับรองนะคะบรรดาสสทั้งระบบเขตและระบบบัญชีรายชื่อออกมาแต่ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยนะคะล่าสุดนะคะก็ยังไม่มีการประกาศรับรองกันออกมาและก็มีการคาดหมายกันเอาไว้ว่านะคะการประกาศรับรองนั้นคงจะมีนะคะคงจะมีรายชื่อออกมาได้ไม่ครบทั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะคงจะได้ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบห้า คนแต่ว่าก็คงจะต้องรอติดตามดูความเคลื่อนไหวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาละค่ะตอนนี้สายของทางรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนั้นพร้อมที่จะพูดคุยกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับคุณระดมครับคุณระดมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับภาพรวมการทำงานของกกตเองในมุมมองของอาจารย์มองว่ายังไงบ้างคะ
ครับก็มีหลายเรื่องซึ่งก็ต้องก็ต้องบอกว่าเขาคงใช้ความพยายามในการทำงานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลายเรื่องก็อาจจะยังอยู่ในจุดซึ่งเราเองยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยสมบูรณ์นักนะครับ
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างเช่นการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการที่
ค่ะ
คนจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่มีโอกาสได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเนื่องจากว่ากระบวนการในการที่จะสื่อสารกับประชาชนนั้นเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
อืม
แล้วก็ผลการเลือกตั้งที่ประกาศออกมาเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าหลายๆเรื่องนั้นประชาชนก็ยังดูสงสัยอยู่บ้างนะยกตัวอย่างเช่นว่าในเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีความเขย่งกันแตกต่างกันระหว่าง ผู้มาใช้สิทธิ์ในส่วนของ บัญชีรายชื่อนะครับกับเขตเลือกตั้งเนี่ยห่างกันอยู่ถึงประมาณ แปดหมื่น กว่าคะแนน นะครับซึ่งอันนี้เป็นความผิดพลาดซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
อืม
แม้จะชี้แจงแล้วก็ตามเนี่ยแต่ผมคิดว่าคำชี้แจงต่างๆก็ยังดูเหมือนว่า ยังไม่ค่อยน่าเป็นที่ พึงพอใจนักนะครับนี่ก็เป็นปัญหาในแง่หนึ่งของการทำงานครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาแล้วก็ข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย อาจารย์มองว่าทางกกตเองควรจะต้องรับผิดชอบยังไงคะ
คือคืออย่างที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าควรต้องสื่อสารกับประชาชนให้มากกว่านี้นะครับว่าเออได้ทำอะไรทำไมถึงทำเช่นนั้นหรือถ้ามีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอย่างไรนะครับคือไม่ได้ใช้ลักษณะของการที่ว่าพอมีเรื่องอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นก็ก็เฉยนะก็ไม่ได้พูดสื่อสารอะไรกับประชาชนเลยเนี่ยแต่ผมคิดว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ประชาชนรู้สึกอาจจะมีทัศนคติมองในแง่ของการทำงานในทางที่ไม่ค่อยจะดี
ค่ะ อืม
หรือแม้กระทั่งผลการเลือกตั้งซึ่งจะเป็นประกาศเป็นคะแนนเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นมีการประกาศเป็นคะแนนออกมาว่าที่หนึ่งที่สองเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร
อืมค่ะ
นะครับ มันก็เป็นการที่นำเสนอข้อมูลอย่างไม่ค่อยครบถ้วนเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะ
คงคงอยากเรียกร้องว่ากกตเองควรจะต้องมีการสื่อสารกับประชาชนให้มากกว่านี้ครับ
ค่ะ ทีนี้ในแง่ของการทำหน้าที่ของทางกกตเองเนี่ยนะคะ มาครั้งนี้เนี่ยถึงขนาดมีการร้องเรียนให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ
ครับผมก็มีประเด็นซึ่งน่าเอ่อน่าฟังอยู่นะครับเพราะว่าถ้าในกรณีซึ่งคะแนน แปดหมื่นสามพัน คะแนนซึ่งแตกต่างกันเนี่ยมันไม่สามารถพิสูจน์ที่ไปที่มาได้เนี่ยมันก็สอบแววว่าอาจจะเกิดการทุจริตการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้ เพราะคะแนนดังกล่าวสมมตินะครับคุณประดมครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันกระจายคือถ้าคิด แปดหมื่นสามพัน จาก สามสิบห้า ล้านของคนมาใช้สิทธิ์ก็คงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้ามันเป็น
อืม
แปดหมื่นสามพัน ซึ่งกระจายไปตามเขตต่างๆซึ่งเขตซึ่งมันมีคะแนนที่หนึ่งที่สองห่างกันเพียงไม่กี่คะแนนก็มีอยู่เยอะแยะนะครับผมลองเอาคะแนนในส่วนของผลการเลือกตั้งช่วงที่ยังประกาศประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี้ยช่วงนั้นมีการประกาศที่หนึ่งที่สองนะว่าใครนำกี่คะแนนเนี้ยปรากฏว่าที่ห่างกันไม่ถึง สามพัน คะแนนเนี้ยมีถึง ห้าสิบเอ็ด เขตเลือกตั้ง นะครับซึ่งสมมตินะครับว่าใน แปดหมื่นสามพัน คะแนนนี้กระจายลงไปใน ห้าสิบเอ็ด เขตเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทำให้ผลการเลือกตั้งเนี่ยพลิกกลับไปกลับมาถึง ห้าสิบ เขตด้วยซ้ำ อย่างเงี้ยผมว่ากกตเองชี้แจงถ้าชี้แจงไม่ได้ก็ผมคิดว่าไอ้การที่อาจจะต้องมีการร้องเรียนให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะก็เป็นสิ่งที่ที่อาจจะต้องมีการนำเสนอไปยังองค์กรที่ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นศาลเลือกตั้งหรือศาลรัฐธรรมนูญก็ตามนะครับก็ควรจะต้องมีการพิจารณาเรื่องนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ กับปัญหาข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นในแง่การทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยคิดว่ามันจะส่งผลอะไรไปในอนาคตข้างหน้าไหมคะ
คือความจริงกกตเองเนี่ยมีเวลาในการเตรียมการนานพอสมควรนะแล้วเราก็เว้นว่างจากการเลือกตั้งมาถึงประมาณสองปีกว่า
ค่ะ อืม
ซึ่งในสองปีกว่าเนี่ยการจัดระบบต่างๆก็ควรจะจัดให้มันเรียบร้อยมากกว่านี้นะแต่ท้ายสุดแล้วนี่ก็ยังดูเหมือนว่ากกตเองก็ยังไม่ค่อยเป็นมืออาชีพเท่าที่ควรการเลือกตั้งก็มีปัญหาในหลายๆจุดนะครับการซื้อเสียงนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะเอ่อผมอยู่ในองค์กรกลางก็ได้อะไร
ค่ะ
ทั่วไปหมดนะค่อนข้างจะรุนแรงนะแล้วก็ไม่มีการจัดได้ให้ทันเลยนะครับยังไม่แน่ใจนะวันนี้จะประกาศสักกี่เขตหรือก่อนครบสามสิบวันหลังจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยจะมีใบเหลืองใบแดงสักกี่ใบ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็เป็นตัวพิสูจน์ถึง ความสามารถหรือสมรรถนะในการทำงานของกกตว่าอาจจะยังไม่เป็นที่ น่าพึงพอใจเท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เองจะฝากอะไรไปถึงกกตบ้างไหมคะ
คือคือก็ก็รู้ว่าทำงานหนักนะครับชื่อว่าทุกท่านทำงานหนักนะครับแล้วก็เป็นงานที่ต้องเสียสละแต่ว่าเมื่อเป็นหน้าที่แล้วเนี่ยก็คงจะต้องทำให้ดีที่สุด แล้วก็ถ้าทำแล้วมีข้อบกพร่องอย่างไรเนี่ยก็ต้องยอมรับแล้วก็สื่อสารกับประชาชนนะครับไม่ใช่ว่าเงียบไว้นะครับแล้วก็ปล่อยให้ประชาชนเกิดการแฝงสงสัย นะครับ
อืม
เออผมคิดว่าเมื่อทำงานก็ต้องต้องมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นธรรมดานะครับแต่ผมอยากให้มองว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องการทำให้เกิดการทำงานที่ดีขึ้นดังนั้นกกตเองก็คงจะต้องมีความเข้มแข็งเอาจริงเอาจังนะครับแล้วก็ตรงไปตรงมากล้าที่จะตัดสินใจถ้าผิดใบเหลืองใบแดงก็ต้องให้ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถึงขนาดว่าถ้าเป็นคนซึ่งแม้ไม่ชนะเลือกตั้งเองเนี่ยก็ยังถ้าหากเขาทำความผิดเนี่ยก็คงจะต้องให้ใบแดงเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
ไม่ใช่มามองเพียงแค่ในส่วนของคนรับเลือกตั้งแต่เพียงอย่างเดียวนะ
อืม
นะฮะคือต้องมองไปทุกๆส่วนเลยถ้าผู้เล่นผิดกติกาก็ต้องเอาออกจากสนามนะไม่ให้ลงแข่งขันในครั้งต่อไปด้วยครับ
ค่ะ อืม คิดว่าหนนี้จะมีใบเหลืองใบแดงไหมคะเนี่ย
เออดู คือโดยถ้าดูจากเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีใบเหลืองใบแดงเกิดขึ้นนะเพราะว่าข้อมูลต่างๆที่รับรายงานเข้ามาเนี่ยไม่ว่าที่เรารับรู้หรือไม่ว่าที่จะเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งมีการร้องเรียนเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
มันก็เชื่อได้ว่ามันมีการซื้อเสียงกันเกิดขึ้นมากมายมหาศาล
ค่ะ
แต่เราแต่ตัวกกตเองเนี่ยถ้าหากมองจากวิธีการทำงานที่ผ่านมาถึงขณะนี้เนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อมั่นว่าจะมีสักใบ นะผมไม่ค่อยเชื่อเลยครับว่าจะมีสักใบหนึ่งหรืออาจจะมีถ้ามีก็มีน้อยมากนะครับคงไม่ถึงขนาดว่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือทำให้การเมืองไทยดีขึ้นนะนะครับมันก็จะเป็นการที่นักการเมืองเองก็จะรู้สึกว่า
นั่นสิคะ ค่ะ อืม
ถ้าทุจริตได้ทุจริตไว้ก่อนนะครับถ้าว่าจับได้ก็ไม่ว่ากันจับไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ นั่นก็เป็นรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะคะ ที่ให้มุมมองเอาไว้เกี่ยวกับบทบาทการทำหน้าที่ของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ ซึ่งอาจารย์เองก็มองว่าทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นควรที่จะมีการสื่อสารกับประชาชนให้มากขึ้น หลังจากที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์และประเด็นปัญหาต่างๆ หลายปัญหาเนี่ยนะคะ ที่เป็นข้อผิดพลาดในแง่ของการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ และนะคะในประเด็นความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นก็จะส่งผลถึงการเมืองในบ้านเรานะคะ ที่จะเดินต่อไปในอนาคตข้างหน้าแหละค่ะ ที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาของความไม่เข้มแข็งและความอ่อนแอที่เกิดขึ้นได้นะคะ ช่วงนี้ก็พักกันก่อนสักครู่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ กับข่าวสุดท้ายรออยู่ค่ะ